สวัสดีจ้า เมนูหลังหวยออกเด้อจ้า ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งลูกชิ้นเนื้อจ้า มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกัน มื้อหวยออกบ่ถูกหวย ผู้ใดถูกหวยแหน่น้อจ้า มาเลี้ยงข้าวแหน่ ลูกชิ้นเนื้อนี่แซ่บแซ่บเด้อจ้ะนี่ กินยามใดก็กินแต่ลูกชิ้นเนื้อจ้ะ มันแซ่บเนาะจ้ะ มักพร้อม มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกัน พริกจี่ก็มีเด้อจ้ะนี่ พริกจี่ เอาบักพริกจี่เข้ามานำ แคบหมู ยี่สิบบาท แคบหมูยี่สิบบาท มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า